สวัสดีครับ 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 นี่ วันนี้ดีกว่า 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 มา เจอกับทุกๆคนนะฮะ วันนี้เฮีย มาพูดถึงเรื่อง การทำสี ทู ดี แล้วกันนะฮะ Cel Shading อะไรประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เฮียเอามาให้ดูเลยนี่ เห็นไหม ทั้งสองตัวเลย ตัวนี้เป็นตัว เอส ดี ซี เอส Gundam rx78 นะ ซึ่งเอ่อเฮียได้ทำใส่ booster เข้าไปด้วยนะครับผม ก่อนหน้านี้เฮียเคยทำไปแล้วกับตัวจิมนะฮะ แต่คือว่าอยากทำสีประมาณเนี้ย ชอบรู้สึกว่าจะทำไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเอามาแนะนำให้ทุกๆคนได้ดูกัน เฮียต้องออกตัวก่อนนะ คือไม่ได้เก่งหรืออะไร แต่คือว่าอยากจะศึกษาทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำให้มันชิน คือเฮียมีโปรเจกต์อยากจะทำให้มันแบบตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่า เอ้ย เริ่มจาก เอ็ม จี เอ๊ะ ทำไมมันเล็กลงมาเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วนะ การทำสีอ่ะ ในความคิดผมนะ คือคิดว่าการทำสีตัวเล็กๆเนี่ย มันยากนะ เพราะว่ามันชิ้นเล็ก ค่อนข้างแบบ เอ่อ ต้องใส่ใจรายละเอียดมันอะแต่คือว่าการทำสีของผมนะ ผมจะหนัดถนัดแบบทำสีแบบไม่เนียบนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ ถ้าเห็นผมทำสีเนี่ย น่าจะแบบ ทำสีเลอะๆเทอะๆซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่า แบบนี้มันค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เหมือนกัน ผมคิดว่ามันมีเสน่ห์นะ อะไรประมาณนี้นะฮะ วันนี้เลยค่ะ เลยทำสี อ่า rx78 ขีด ทู เอส ดี ซี เอส ใส่ booster นะฮะ ใส่ booster เนี่ย มันก็จะ เนี่ย ตรงขาตรงเนี้ย มันก็จะ ยาวขึ้นมานิดนึงนะครับผม อ่ะ เรามาดูดีกว่า เริ่มต้นเลย ไม่เสียเวลานะครับผม คลิปนี้เป็นการทำสี ทู ดี นะครับ อ่ะ เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อน นี่ อันนี้นะครับผม ก็คือจะให้ดูว่ามันเริ่มต้นมายังไงนะครับ เริ่มต้นก็คือว่าเป็นสีเนี่ย ธรรมดาเลยพื้นๆนะครับ พื้นๆเลยก็คือเวลาประกอบเนี่ยเราก็ตัดเส้นธรรมดาเลยคือใช้ ปากกาตัดเส้นมั่งแล้วก็ใช้ตัว ทามิยะนี่พันนลายในการตัดเส้น แล้วก็ใช้น้ำยา เอ็กซ์ ยี่สิบ ในการเช็ดธรรมดาทั่วไปเหมือนคนอื่นๆน่ะที่ทำออกมานะครับ ถ้าเกิดเราใช้ปากกาเราก็ใช้ปากกาอันเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมนะฮะก็คือปากกากันดั้ม marker เนี่ยเบอร์สองร้อยเนี่ยนะครับผมอันเนี้ยง่ายๆนะฮะขั้นตอนต่อไปเราอยากให้ มันมีความรู้สึกว่าอ่ามันมีมิตินะครับการมีมิติคือตัดเส้นตอนนี้คือไม่ได้ตัดเส้นตามร่องตามร่องเหมือนธรรมดาทั่วไปแล้วคือเป็นการตัดเส้น นะตัดเส้น ขอบขอบของมันตัดเส้นยังไงเนี่ยครับพวกขอบขอบของมันสันน่ะสันของมันทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยเราก็ใช้ปากกาเนี่ย เนี่ยกันดั้ม marker เนี่ย ใช้ด้านสันของมัน ขีดตัดเส้นนะฮะ ขีด ตัดเส้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเห็นเป็นรอยนะฮะตัดเส้นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นรอยดำๆนะฮะตัดทั้งหมดเลยทั้งตัวเลยนะฮะเราใช้สันของปากกาเนี่ยนะฮะลูดมันลูดมันเข้าไปลูดมันเข้าไปถ้าเกิดสมมติว่ามันติดขอบด้านในอะไรเงี้ยเราก็ถอดออกมันก่อนก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ตัดเส้น ให้มันเป็นขอบสีดำทั้งหมดนะครับผมพอตัดเส้นขอบสีดำทั้งหมดแล้วทำยังไงอ่ะ เราก็ใช้ ไฟเหมือนกันอย่างที่บอกคือเฮียใช้ไฟถ้าเกิดใช้ไฟแล้วเนี่ยเพื่อที่ให้แสงเนี่ยมันเข้ามาตกกระทบนะฮะเราก็จะเห็นเงาของมันนะฮะตรงไหนที่มันมีเงาหรือเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะถ่ายรูปเก็บไว้ตรงนี้มีเงาถ้าเกิดแสงโดนมันก็จะเป็นสีขาวแต่ถ้าเกิดมันไม่โดนแสงมันก็จะเป็นสีเทาๆคือเป็นเงาอ่ะนะพอเป็นเงาเสร็จปุ๊บเราก็ใช้สี นี่เฮียใช้สีเทานะอันนี้คือสีทานะครับผมนะฮะของวาเลโฮนะครับผม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนี่ยเฮียก็ใช้สีเทาทาไปในส่วนที่มันเป็นเงาเงาเงาคือไอ้เส้นขอบที่เรา ตัดขอบไปแล้วเนี่ยแล้วคือใช้เป็นขอบมันแล้วก็ทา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 อะไรประมาณนี้หรือ ถ้าเกิดเราไม่เก็ตจริงๆนะเราไปหารูปใน Google ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเป็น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 ตัวอย่างดูนะฮะเราค่อยๆทำไปนะฮะพอทำไปเสร็จปุ๊บในส่วนที่มันเป็นเงาเราก็ใช้สีเทาอย่างที่บอกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเงาเข้มเราก็ใช้สีดำนะฮะ ทำจนเนี่ยครับผมเป็นแบบนี้ นะฮะ นี่เป็นแบบนี้ นะฮะอ่าเห็นไหมฮะเงาเนี่ยถ้าเกิดเราดูเนี่ยเงามันจะตกกระทบมาแต่เฮียส่องไฟมาจากด้านนี้นะครับผมนะฮะอ่าเดี๋ยวขอปิดไฟอันนี้ก่อน ปึ๊บ อ่านะฮะจะได้เห็นง่ายๆนะฮะนี่เห็นไหมเฮียก็ใช้เงา ส่องมา จากด้านนี้นะครับ เราก็ถ้าเกิดด้านนี้เห็นไหมเราจะเห็นเงา ที่มันไม่โดน ไฟ อ่ะ เงาที่มันไม่โดนไฟเนี่ยเห็นไหม ด้านนี้ด้านในนี้นี่ส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยก็ใช้ สี เทากับสีดำนะครับส่วนที่เป็นสีสีหน้าอกที่เป็นน้ำเงินเราก็ไปเทียบสีน้ำเงินที่เป็นน้ำเงินเข้มๆหรือน้ำเงินที่เรามีอยู่ผสมสีดำเข้าไปก็ได้ให้มันเข้มกว่าชุดเกราะของมันที่เป็นสีน้ำเงิน และชุดเกราะที่เป็นสีแดงหรืออะไรที่เป็นสีแดงเนี่ยเราก็ใช้สีที่มันเข้มกว่านะฮะเห็นไหมที่สังเกตที่ขาเนี่ยเห็นไหมสังเกตที่ขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขาของมันเป็นสีแดงเราก็ใช้สีแดงเข้มเนี่ยทาเข้าไปในส่วนที่เป็นเงาเห็นไหมนะเห็นไหม มันก็จะเป็นเงาแล้วตรงไหนที่มันเป็นสีดำถ้าเกิดเราไม่ใช้สีดำเราก็ใช้ปากกาเหมือนเดิมเลย ระบายให้มันเป็นเงาสีดำแค่นี้เองสีเหลืองเราก็ใช้สีเหลืองเข้มหรือสีส้มก็ได้นะครับในการตัดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทำให้มันดูเป็นมิติเงามากขึ้นแค่นั้นเองนะฮะอ่ะดูข้างหลังเห็นไหม เห็นไหมหัวเนี่ยต้องเป็นเงานะเงาเข้มมากก็จะเป็นสีดำเห็นไหมไม่ว่าเป็นโล่เห็นไหมโล่มีแดงธรรมดาแล้วก็มีแดงเข้มถ้าเกิดเราไม่มีแดงเข้มเราก็ใช้สีดำผสมเข้าไปให้มันเข้มขึ้นนะฮะนะสีเทาแล้วก็ทาสีเทาอะไรประมาณนี้เองนะฮะนี่ ทำให้ครบทั้งตัวเลยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีมิติมากขึ้นแต่เฮียเนี่ยไม่ได้ทำแล้วมันจะดูดีซะเสมอไปเราค่อยๆทำทำไปเรื่อยๆค่อยๆซ้อมตัวเล็กๆเนี่ยราคาสองร้อย สามร้อยกว่าบาทเนี่ยเฮ้ยเราทำหนึ่งตัวเฮ้ยดูไม่ดีตัวที่สองทำไปเรื่อยๆเราจะได้รู้ว่าจุดบกพร่องมันเป็นยังไงแก้ไขยังไงเราทำไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นผลงานของเราเราก็จะดูของเราไม่มีใครมาตัดสิน เราได้ว่ามันสวยหรือไม่สวยถ้าเกิดมันสวยในสายตาของเราเราถือว่าโอเคเราก็ชอบและเราจะมีกำลังใจในทำตัวต่อๆไปถ้าตัวเนี้ยคลิปเนี้ยเฮียมาแนะนำว่าทำไมมันถึงได้เป็น เอ่อ SD GUNDAM บอกได้เลยครับ หนึ่ง มันฝึก ทักษะในการทาสี ชิ้นเล็กๆได้ถ้าเกิดคุณทำชิ้นเล็กๆได้คุณก็ทำชิ้นใหญ่ได้และอย่างชิ้นเล็กเนี่ยมันละเอียดกว่านะฮะมันมีซอกเล็กๆเนี่ยแต่ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมัน คุณคุณคุณบางทีมองข้ามผ่านไปได้ไงแต่คือว่าชิ้นเล็กๆเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยราคามันไม่แพงพอราคามันไม่แพงเสร็จเนี่ยคุณก็สามารถซื้อมาทำได้เรื่อยๆไม่ว่าเป็น rx78 นูกันดั้มเอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น เอส ดี ในราคาถูกอ่ะคุณซื้อมาฝึกฝนน่ะแล้วทำแล้วสีพวกเนี้ยขวดละร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบอะไรประมาณเนี้ยคุณใช้ได้เป็นร้อยๆตัวเลยนะฮะคุณลงทุนสีแค่เนี้ยแบบแม่สีอ่ะที่เหลือคุณก็เอามาผสมได้นะสีแบบลงทุนแบบไม่ได้เยอะมากเลยครับผมไม่เกินหกขวดอะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันเป็นแม่สีหลักๆเท่านั้นเอง ผมถึงได้อยากว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากทำสี ทู ดี หรือสีอนิเมะเนี่ยเนี่ยคุณแค่มีสีนะครับแล้วก็ปากกาตัดเส้นนะครับปากกาทาหรือปากกาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีเนี่ย แค่นี้ครับคุณสามารถที่จะ จินตนาการ ได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วการทำสี ทู ดี เนี่ยพอคุณทำออกมาแล้วนะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันสวยกว่าการทำสีพ่น airbrush อีกนะ อันนี้แล้วแต่แต่คือว่าในความคิดผมผมชอบนะ และผมคิดว่าทุกคนก็ชอบ เพราะอะไร เพราะเราดูการ์ตูน และเราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ในเนี้ย ในหนังสือการ์ตูนหรือในอนิเมะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เฮ้ย อันเนี้ยมันคุ้นตามากกว่า อ่า อันนี้พอเฮียทาสีไปเสร็จแล้วเนี่ย รอแห้งแล้วประกอบอะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ย ดูไหมดูแตกต่างกันป่ะสองตัวเนี้ย เฮ้ย มันสวยขึ้นมาจริงๆ พอสุดท้ายแล้วนะ เฮียมีเทคนิคล่าสุดก็คือว่า พอพอเราทาสีเสร็จแล้วเนี่ย กลัวสีลอกหรือถลอกเนี่ย เฮียมีความรู้สึกว่าเฮียพ่น clear ด้านทับไปนะ สีที่เราทารอยแปรงหรืออะไรเนี่ย พอเราพ่น clear ทับด้าน สีมันเนียนมากเลย แล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เออ มันดูดีขึ้นมาอีกอะมันดูกบรอยแปรงรอยอะไรไป ไปได้เยอะเลย ผมบอกได้เลยว่าทุกคนไปลองดูนะครับ กับสี อันนี้นะครับผมไม่ว่าเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสูตรน้ำเนี่ยคุณลองทำได้เลยครับ ไม่ว่าเป็นวาเลโฮไม่ว่าเป็นซิทาเดลหรืออะไรก็แล้วแต่ไปลองดูนะครับผมเริ่มต้นด้วยแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ทบทวนกันดีกว่าก็คือ หนึ่ง คุณตัดเส้นด้วยปากกากันดั้ม marker ที่ตัวมันก่อนนะครับ สอง นะครับผมแล้วก็ตัดขอบ ทั้งตัวมันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบเนี่ยขอบ ที่มันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยตัดให้มันเป็น สีดำเลยนะครับผมทั้งหมด สาม แล้วก็ทาส่วนเงานะครับ ดูเงาดูตรงไหนตกกระทบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เราก็ทาทำสีอย่างที่บอกครับ ต้องฝึกฝนและคือต้องทำบ่อยๆ มันถึงได้รู้เทคนิคนะครับ สาม พอเราทาสีไล่เงาเสร็จปุ๊บพ่นเคลียร์ด้านแค่นี้ครับจบที่เหลือมันเป็นหน้าที่ของคุณแล้วที่ว่าคุณจะฝึกฝนต่อไปยังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ กับการทำ ทู ดี Anime นะครับของ SD GUNDAM นะครับผมเอามาทุกคนได้ดูกันนะฮะ เนี่ยธรรมดามันเป็นแบบนี้จืดๆแบบนี้ พอทำแบบแล้ว นี่ มันดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ก็บอกมาได้ครับผมอยากให้เฮียทำ ทู ดี Anime ตัวไหนเพิ่ม บอกมาได้เลย คอมเมนต์มาได้เลย เฮียจะทำให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผมและผมก็ชอบด้วย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม หล่อปะ เออ ใครชอบนะ บวกหนึ่งให้เฮียหน่อยนะ บวกหนึ่งในคอมเมนต์เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูอีก วันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม